เบียดได้ไหมให้เบียดได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้มีโอกาสมาทางหนองบัวลำพู ก็เลยแวะมาถามพี่น้องเพิ่นว่า หมองนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังการเฮ็ดการเฮ็ดดนตรีต่างๆ ผมก็เลยอยากมาสอบถามอยากมาติดต่อไว้ เที่ยเจ้าของดังย้อนเพลงพันอัวรัว <laughs> พันอัวรัวขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอเป็นผู้ใดนั่นพี่น้องครับวันนี้ผมมาบ้านเออนี่บ้านดอนเข็ม ตำบลน่าจะเป็นตำบลหัวหน้าเป็นบ่ครับ ครับตำบลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับผม
อาอาอาจารย์ยังบ่ครับนี่
อ่าอืมชื่อน้องสอน
มวย <laughs> ชื่ออาจารย์สอนบ่ครับ
น้องสอน
น้องสอนโอ้ย เป็นนี่ครับเป็นผู้เก่งเรื่องดนตรี ธรรมดาแหละช่วงนี้มัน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 โควิดก็เลยได้ยุ่งสิเนาะครับเนาะ
อืมไปบ่ได้เพื่อนเลย ไปบ่ได้ออกไปบ่ได้เงินเดี๋ยวเนี้
เกิดพศเท่าไหร่
ฮะ
พศเท่าไหร่
จักจำบ่ได้
<laughs>
กูฮู้แต่ว่ากูสิรุ่นเดียวกับมึงอะนะ
อาจารย์อาจารย์สอนอาจารย์สอนเป็นโปรดิวเซอร์เฮ็ดดนตรีให้ หลายๆคนครับดังมาแล้ว สิมาติดต่อเฮ็ดดนตรีเพลงพันอัวรัวสองให้หน่อยเด้อ
เออเอาก็ได้ตัวเพื่อนได้
เล่นเล่นได้แต่ไล่หมอลำบ่ครับ
ว้ายธรรมดาเด้อนี่บ่เห็นเป็นเลยเป็นหลายเป็นโหแต่นี่
ลอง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 มองครับขออนุญาตขออนุญาตเด้อ เอาลองลองเล่นซี่ได้ขี้เดียวได้นี่
อันบ่ได้เพื่อน คือว่าดนตรีสากลสากลนี่มันต้องไปหลายๆแบบเด้เพื่อนเด้อ
อ่า ผมเล่นเล่นตีสาป่า
ดนตรีสากลมันไปหลายแบบเด้ที่เพื่อน
เอาเอาเอาลอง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 ดูลองลองดูเอา โอ้ยบ่คือนุ่งสลงกินเล่นลองได้อยู่บ่นี่ฮะ
โอ้ยบ่เข้ากันเด้เพื่อน
เอากระเล่นซี่ เอาซี่ซี่ ใส่จังหวะใส่จังหวะ
สีหยังสีไม่เด้อ
หมอซี่
โอ้กับ
วิตามินซีไหม ลองลองเบิ่งลองเบิ่ง
คำว่าไม่เนอก็ต้องบอกไม่เนอเด้เพื่อน
บ่โอ้ซี่ไม่เนอครับซี่ไม่เนอ
อืม เออว่ามันตีกลองตีกลองเขาบ่มีคีย์เด้
มีตัว
มันคีย์หยัง
ขี้สม <laughs> ใส่ใส่จังหวะจังหวะน้ำ
เอาเอาจังหวะเลยติ โอ้ไก่เรียนหมอลำโพดเพื่อน
อีหยังเนาะก็เป็นแต่ม่วนแต่เนาะ โอ้ย
โอ้ย
อีหยังคือจังกันอ้วนรั่วอ้วนรั่วอยู่แต่เดี๋ยวนี้
เนี่ย เอา
ขาล็อกแหมมันเนี่ยก็ให้เรียนหมอลำจัง
อี
อร
ทัน
อรวรรณพี่น้อง
ไอ้เพิง
ว้ายสวัสดีครับเนี่ยเนี่ย
สวัสดีจ้า
มันก็ให้เขาเล่นหมอลำแต่เพื่อน
ได้ยินได้ยินแต่ว่าเบื้องหลังเบื้องหลังดนตรีเอามา
เออ
โอ
มาอย่างคือได้แต่งหน้าครั้บ
ยบ่ได้บ่ได้
พี่น้องครับพี่น้องครับว้า
บ่ได้อยากอายเขา
สวัสดีจ้า
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อยากอายเขาเพื่อนอยากอายเขา
ที่ลาม อย่าปากอยู่ครับครับ
ได้ยินนั่น
อาจารย์อาจารย์นักดนตรีเพื่อนยุทธก่อนยุทธก่อนสิบอกกับศิลปินก่อน
ได้ยินตั้งแต่เสียง
เอามาอย่างนี้
เอากะสิมากันเฮ็ดดนตรีมาเฮ็ดเพลงนี่ตัวมาอัดหมอลำเนาะ
โอ้ให้ให้อาจารย์สอนให้ดนตรี
จ้าแม่นค่ะว่าสิมาทายทำพร้อมจังซี่นะก็เลย
ตี
เขา
เรียบร้อยมาพร้อม
เอานี่ตีพออยู่เบื้องหลังดนตรีอรวรรณน่ะ
เขาเขาคือบ่มีอันนั่นนะ
เสียงอันลุลีลุลีแม่นมัน
อืม
ลุลีลุลี
โอ้ไหนๆก็มาแล้วอรวรรณอันล่องล่อง
จ้า
เอาเอาเล่นเล่น
อ่า
ถอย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 นี่นี่นี่มันสิเล่นเองไปไปนี่นี่นี่ เล่นได้คือกันนะวะ
มันแม่นอยู่เสียบเพื่อนมัน
อย่าปากเด้ออย่าปากเด้อ อันเฮ็ดจังไดนี่ อันพี่น้องครับผม
มันถามกูให้ยังบัด
มีมีโอกาส
เอาเอาแกนแล้วยังเพื่อน
เอาเขียนเอาเขียน
เอาแกนนี่เด้เอาแกนเขาเขียนนี่อ๋อแกน
อ๋อโอเคบัน อ้าวบันนี่ไปไป
เออ
โอ้
ไปไปอาจารย์ไปไปนี่นี่นี่ไปอาจารย์ผมจะเฮ็ดดนตรีเอง
ได้โปรได้โปรดิวเซอร์
ขอบคุณ
มันบ่แม่นเด้อนี่
ใหม่แล้วได้โปรดิวเซอร์ใหม่แล้วบัดนี้
บ่ มันบ่แม่นอันนั้นเพื่อนมัน
ครับครับ
เอาแกนเขาที่ มันก็ให้กูใส่ผ้าตะลงวะ เออโอ้มันก็เล่นเป็นอยู่ตัวละเนาะ
ง่าย
บ่ธรรมดาจ้ะ
เราเบิ่งเราอันไพ่พินไพ่กวางไปใส่มาใส่บ่เห็นติคลิปเห็นคลิปหลายๆมาธรรมดานะคะ โลกของเผิง
ใช่แล้วนะ
โลกของเผิงอีดีแล้วไปหอดหมดซุหม่อง
ลูก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว กดเขียนให้ก่อน
มันนี่เรื่องกันได้นี่เรื่องกันได้ก็
เสียง เสียงตัวม้วนแหมเพื่อน
กันว่าสันกันว่าสันพ่อเศร้ามาเลยโอ้
เออ
โอ้เสียงแสก อ้านี่ไปบ้านไปไปไป
เอ อ
โอ้อยากได้เสียงนี่
อาจารย์ไป ยังไงเสียงนี่
โอ้ไปข้ามพอแล้ว
ว้ายพี่น้องเอ้ยขอบพระคุณพี่น้อง
ข้ามพอแล้ว
ไว้สีผู้นี้เพื่อน
หลายๆครับ
โอ้แต่นอกประตูนี่
ที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโลกของเผิงเงย
ไว้สีผู้นี้
จ้า
บ้านนี้
จังใดก็อย่าลืมเนาะอ้าย
ครับ
กู
จังใดก็จังใดก็เห็นก็เห็นแล้วพี่น้องฝาก
กูถอด กูถอดทะลงทะบ้าง
<laughs> ฝากนะคะช่องโลกของเผิงจากของไอ้เผิงแล้วก็อ่าช่องอรวรรณ
แล้วก็
ทะลงนี่ไหม
Official
อรวรรณ
เบื้องนี้แล้วไปติดตามทั้งพุ่นให้น้ำอีกในเด้อพี่น้องเด้อโอ้
ครับครับครับ
ยอีพอข่อย
โอ้ โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ดนตรีผู้อยู่เบื้องหลังขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อเดี๋ยวผมเล่นแป๊บนึง
เอาเล่นเริ่มฟังจากเขาด้วย
ครับครับขอบคุณไหนๆมาแล้วปกติก็ให้เพิ่น เฮ็ดดนตรีเฮ็ดหยังให้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม เราก็สิตึงๆอยู่หน่อยหนึง
เล่นน้องเพื่อนเล่นน้องกูให้เขาฟังจากไรนะ
เออแล้วแล้วตึงเออน่ะแล้วตึงแล้วน่าสิน่ะ
อืม ตึงแล้วหูหูหูตึง
ตึงแล้ว
ครับหูตึงแล้ว บัดนี้ลำให้อ้ายฟังแหน่
ตึงทั้งหัวตึงทั้งตาเอามามามื้อนี้ให้ลำอีก
เอาที่แรกว่าสิไปอั่นพุ่นได้ว่าสิไปทุ่งนาว่าอรวรรณว่ามีทุ่งนา
จ้า
มันก็เลยมันได้ยินเสียงดนตรีก็เลยแวมเอ้า
มันก็ยัง
บ้านหมู่บ้านหมู่
เออ
เออ
หมู่สอนสอนสอนอาจารย์
เอา
จ้า
เป็นอาจารย์สอนดนตรี
ว่า
เอาจบเพื่อนเอาเขียนคีย์บอร์ดกูฟัง
โอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวสิเล่นคีย์บอร์ดให้อรวรรณลำ
มักกูเรียน พิษให้ก็ได้มั้ย
เดี๋ยวบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
เล่นเป็นก็ได้ไหม สิบก่อนพนมน้ำ
ค่ะก่อนซ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแห้งโพดบ่นี่
อัน
ตัวนี้
ห้องกันรถที่เพื่อน
วอลุ่มตัวใดเนาะ
นี่เด้ ไม่เห็นติอัน
นี่บ่
ผี
โอ้เนี่ยเนี่ยนี่บ่
จ้าจ้าจ้า
โอ้แจ๋ว
โอ้ลดเสียงลดเสียงได้แล้ว
สองอัฏฐามาเนียนน้อม
เป็นจังไหนทานไทย ยาพ่อแม่ลุงอา
รถพร้อมได้เพื่อน
เจ้าผู้ฟังลำมาห่วมขบวนไปลายเรื่อง
เออ มันต้อง อารมณ์มันต้องมี
หากบทใดมันไปเครื่องหูท่านขอประทานอย่าเฝ้าว่า
รถเบานัก
พวกลูกหลานขอขมา บ่ได้หาใส่ลาย ท่านหมายเว้าใส่ผู้ใด
มันธรรมดาต้องผึ่งเลย
ครูอาจารย์เป็นผู้คิดซอกใส่เอามาแต่งเป็นก่อน
ไม่กูเล่นเป็นให้บ่เพื่อน
ล่ำไปตามคำสอนบอนนิทานนออิงอ้าง
อารมณ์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 ไหนอารมณ์
หาเสียงจางก่อนตื่น
มันต้องคิดไหม
ก่อนคืนอย่าเมินใส
ที่เรียนนี่
เพิ่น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 
โอ
เออ้
คนบอกคักเออแก้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเพิ่นบ่คัก เพิ่นบ่แจ๋วเพิ่นบ่คัก
เออ โอ้คือ แก้วเข้าอีกอ่ะนักดนตรีสองคน
สองคน
ผู้ฟังเอ้ยให้ซอยไทยท่านซอยแก่เชียร์ให้โด่งดังเน่เด้อ ให้ได้สาฟัง ปังฟังให้มวนขบวนหู ให้ฟังดูให้ลืมลูกจองใจบัดฟังเรื่อง ฟังเอาเด้อฝูงหมู่อาอาวเอื้อย มีการงานไปติดต่อ อยากเห็นโตขนาดนี้ ไปจองไว้ ตั้งแต่นั้น ผู้ฟัง เอ่ โอ้มื้อนี้มาถือกหม่องบ่ได้ลำใส่แต่พิณอย่างเดียวมื้อนี้มีฮอดคีย์บอร์ด
ขอสมาคารวะมิตรหมอแกนแฟนหมอลำพี่น้องทั้งหลายทราบ สมมุตินามไปตามท้องเรื่องของข้าพเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่าโลกของเผิ่ง
ค่ะ
ซึ่งโลกของเผิ่งนั้นแต่ละเมื่อ
อันซุ้มไรสาระ
แต่ละเมื่อที่ตะลอนตะลอนว่าง่ายก็เป็นจรจัด <laughs> วันนี้มีโอกาสยินดีได้พ้อน้องอรวรรณรุ่งเรืองและก็อาจารย์สอนมือคีย์บอร์ด
ซุ้มไรสาระสิครับ
ขอบคุณเลยล่ะครับ ช่องของผมบ่มีสาระครับ ช่องของผมไร้สาระผู้ใดที่เขามาเบิ่งสาระนี่อาจจะเสียใจ
เสียใจ
ไร้สาระ
นิดหน่อยถึงปานกลาง
ปานกลาง
อาจจะมากมากมื้อนี้แฮงบ่มีสาระแฮงมื้อนี้
เอาเพลงอย่างไรเพื่อน
ให้น้องเล่าล่ำ
เต้ย
อันเติร์ดแล้วล่ำเนาะอันเติร์ด
เต้ยเต้ยเต้ย
มื้อนี้แฮงมื้อนี้แฮงบ่มีสาระแฮงปานนั้นแล้วว่ะ
บ่ต้องใส่หยังวะ บ่ต้องใส่หยังวะ
บ่ได้บ่ใช่บ่ได้นี่
โอเคใส่สั่น
แล่นมาตามกัน
แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้มัน
เอาจักเล็กจักน้อย
จังหวะนี้มันต้อง
เออ
สามสายเลยนะ
สามศาสตร์เอา
อืม
สามศาสตร์สี่ศาสตร์ศาสตร์ไปโลด
แต่ว่า
<laughs>
พอซ้ำนี่ละ
เพราะมันหลอก
โอ้ยให้ก๋วยเตยใส่ล็อกโคตรแท้โลกของเฟือง
เตะมัน <laughs> ไอ้กูเรียนล็อกซับไปยัง
เดี๋ยวเจ้าเห็นหน้าเข้ามาคือกระดาษพ่ออยากว่าลูบไว้ไปให้อีแม่แยงดอแดดอแดดองแดงดอแดดอแดดองแดงสิให้เจ้าแต่งจักแสนละน้องสิขาให้หมอแคนแต่งเอาพี่ชายสอน พี่ชายสอนโอ้ยเดพี่ชายเอ้ย พี่ชายเอ้ยอยากแห่ไปน้องเฮือบานไปขอขึ้นลงมาไล่นี่ โอ้ยโลกของเฟืองไรสาระอีหลีตัวนี้เนาะ <laughs> สังเกตเบิ่งดีๆนะพี่น้องโลกของเฟืองนี่บ่มีสคริปต์เด้ไร้สาระคือละวาอีหลี
โอ้ได้สาระอีหลีเนาะ
นะคะเออแล่นแล่นอ้อมไปทั่วทีปแต่ว่าเราเฮ็ดดีดีดีหยังบัดนี้ผู้ที่ลืมไปแล้วก็ได้เห็นนะคะผู้ที่ลืมไปแล้วเฮาบ่คิดพ้อเฮามาเห็นช่องโลกของเผิ่งเฮาก็คิดพ้อนะคะโอ้ผู้นี้เคยเห็นอยู่นี่
ขอบคุณขอบคุณน้องอรวรรณ
เออ
ขอบคุณอาจารย์สอนขอบคุณหลายๆเพื่อนขอบคุณย่อย่อย่อ
จ้ะ
วะ
ขอบคุณป้าป้า
ว่าจังซั่นสิ
ให้พี่น้องมีความสุขกายสบายใจร่ำรวยทุกคู่ทุกคนคลิปหน้าพ้อกัน
เอาก็จบแล้ว ฮะ
ค่ะ
ไหมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาขึ้น